กระจังหน้าเดิมของเขาเลยนะ เป็นกระจังหน้า เอฟ โอ อาร์ ดี ตัว composite เลยนะ ตัวอากาศท่อส่งอากาศนี่ก็คือเรียกว่ามีขนาดใหญ่มาก ตัวนี้จะยื่นเป็นท่อคู่ออกมา แล้วก็เศษของเขาเลยนะครับ Ford Performance สวัสดีครับพลฟอร์ดครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสู่ Channel YouTube Car Story นะครับแล้ววันนี้ผมได้มีโอกาสอยู่กับเจ้ารถ King of Truck นะครับก็คือตัว Ford Ranger Raptor นะครับที่สุดของที่สุดเลยนะคันนี้ครับก็เป็นตัว Raptor เบนซิน วี หก สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่เขาเรียกว่าแรงที่สุดแล้วนะฮะก็แรงม้าเนี่ยอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเจ็ดแรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดอีกห้าร้อยแปดสิบสามนิวตันเมตรนะก็เป็นแรงม้าแรงบิดที่เยอะมากนะสำหรับตัว วี หก ตัวนี้เพราะจริงๆส่วนใหญ่เราจะได้รีวิวหรือเห็นกันเนี่ยจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นตัวดีเซลเนาะ สองจุดศูนย์ ลิตรตัวนั้นคือตัวนั้นนะตัวแรงม้าแรงบิดมันก็จะยังอยู่ที่สองร้อยสิบแล้วก็แรงบิดอีกห้าร้อยนะครับขออนุญาตเปิดห้องเครื่องนะฮะสำหรับตัว วี หก ตัวนี้นะก็สังเกตที่ห้องเครื่องเนี่ยก็จะไม่เหมือนตัวดีเซลแล้วนะฮะก็มันจะมีท่อดูดอากาศเนี่ยขนาดใหญ่เลยเพราะว่ามันเป็นเครื่องตัว วี หก นะก็ลักษณะการวางลูกสูบก็จะเป็นลักษณะเฉียงเป็นตัว V นะฝั่งละสามสูบนะตัวนี้เป็น twin turbo นะครับ twin turbo เนี่ยเทอร์โบสองลูกเหมือนกันนะแต่ว่าจะไม่เหมือน bi-turbo นะตัว bi-turbo เนี่ยตัวนั้นจะเป็นลักษณะของลูกเล็กหนึ่งลูกเป็น Charger นะครับแล้วก็ลูกใหญ่อีกหนึ่งลูกเป็นแบบแปรผันนะก็จะมีหนึ่งลูกเล็กหนึ่งลูกใหญ่ก็จะทำงานคนละย่านความเร็วกันนะแต่สำหรับตัวนี้ twin turbo เนี่ยลักษณะการทำงานคือจะทำงานพร้อมกันเลยนะก็คือหนึ่งลูกเนี่ยจะทำงานกับลูกสูบสามสูบฝั่งหนึ่งอีกหนึ่งลูกก็จะทำงานร่วมกับลูกสูบสามสูบอีกฝั่งหนึ่งนะก็จะให้ความแรงที่นั่นแหละตามตัวเลขที่เค้นออกมาก็คือแรงมากนะก็เป็นลักษณะของการทำงานที่พร้อมกันเลยนะครับส่วนตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็จะเป็นแบตเตอรี่เหมือนเดิมนะเป็นแบบ เอ จี เอ็ม นะก็ให้กำลังการจ่ายไฟนะแล้วก็ความเสถียรในการจ่ายไฟที่ค่อนข้างสูงมากนะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัวอ่ะอย่างตัวนี้ก่อนก็เป็นช่องดูดอากาศก็ขนาดใหญ่มากเลยนะกรองอากาศท่อส่งอากาศนี่ก็คือเรียกว่ามีขนาดใหญ่มากแล้วก็ตัวเบรกก็ใช้เป็นเบรก Electric Brake Booster นะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวท็อปที่สุดของ Ford Next Gen ของเรานะครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะผมก็จะขออนุญาต นะครับรีวิวในห้องเครื่องเท่านี้ก่อนนะก่อนที่ผมจะพาไปชมในจุดอื่นต่อไปนะครับ ก็อย่างกระจังหน้าเนี่ยมันจริงๆมันเป็นกระจังหน้าเดิมของเขาเลยนะ เป็นกระจังหน้า ฟอร์ด ตัว composite เลยนะ ตัวที่เป็นวัสดุ composite แต่ว่ามีการ wrap สีน้ำเงินเข้าไปด้วย เพื่อเป็นการตกแต่งให้มันมีมิติเข้ากับ ตัวสีรถนั่นแหละ เพราะว่าสีรถเนี่ยมีการใส่ wrap สติกเกอร์น้ำเงินมาทั้งคันเลยนะครับ ก็จะมีไฟหน้า เป็นไฟหน้านะครับที่มาพร้อมกับตัวฉีดกระจกนะครับเหมือนเคยนะครับ แต่ส่วนตัวเนี้ยจะมีการถอดตัวกันชนหน้าออกไป ใช้เป็นตัวกันชนหน้า Atlas ของ Hamer นะครับ ก็จะมีไฟ แอล อี ดี มาให้ด้วย สาม ดวงนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์หน้า หก จุด เช่นเคยเหมือนกันนะครับ ก็เป็นเซ็นเซอร์สำหรับการป้องกันการชน แล้วก็ออกจากซองนะครับเองอัตโนมัตินะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นการออกจากซองเองอัตโนมัติ ส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นการถอยจอดอัตโนมัตินะครับ ก็เป็น หก จุดเช่นเดียวกันสำหรับตัว Raptor ของเรานะ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานั่นแหละฮะ จริงๆตัวตัวล้อยางเนี่ยก็เปลี่ยนมาใหม่นะครับ ก็เป็นยางโตโยไทนะครับ เป็น Oasis ตัวนี้ Offset ลบยี่สิบสี่นะ เป็นยาง Mud Terrain All Terrain นะครับ ผมโทษที เป็นยาง All Terrain นะครับ แล้วก็ตัวคือช่วงล่างเดิมของ Raptor จริงๆ จะเป็นปีกอิสระปีกนก สอง ชั้นนะ ตัวนี้ก็ยัง สอง ชั้นอยู่ แต่ว่าปีกนกด้านบนเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนมานะครับ แต่ตัวด้านล่างจะใช้ตัวปีกนกเดิมนะครับ สังเกตจะไม่ใช่ตัวเดิมนะ ส่วนโช้คอัพเนี่ยตัวนี้แน่นอนครับ ไม่มีใครเปลี่ยนอยู่แล้วโช้คอัพของ Fox นะครับ เป็นโช้คอัพ Live Valve นะ แบบ Internal Bypass นะครับ ก็ขนาดเนี่ย สองจุดห้า นะ แกนโช้คเนี่ยใหญ่มากนะสำหรับตัวโช้คอัพของ Fox สำหรับ Raptor ของเรานะ ก็ไม่บังอาจเปลี่ยนเลยนะ ก็เหมือนเดิมครับ ด้านข้างเนี่ยก็มีการ wrap สติกเกอร์สีน้ำเงินอย่างที่เห็นเลยก็ wrap ออกมาได้ดูลงตัวนะดำน้ำเงินนะ แล้วก็มีเพิ่มเติมกับตัวอักษรสีเงินเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ตัวบันไดข้างเนี่ยก็เป็น Hamer นะฮะ Hamer ทางฝั่งข้างหลังนะครับ เรา ก็เรียกว่า sport bar ด้านหลังนะก็เป็น Hamer ตัวนี้เป็นรุ่น Night Fury นะมีไฟด้านบนมาด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงล่างด้านหลังนะครับของ Raptor เนี่ยช่วงล่างหลังจะไม่ใช่แหนบแล้วนะครับ จะเป็นแบบวัดลิงก์นะครับ ตัวนี้จะเป็นการตัดแหนบออกไป แล้วก็เป็นโช้คอัพของ Fox เช่นเคยนะครับ แล้วก็สังเกตด้านข้างนะครับ ตัว วี หก นะฮะ มันจะเป็นท่อคู่ นะท่อนี้ออกจริงเป็นท่อคู่เลยไหมสองฝั่งนะครับถ้าเป็นตัวดีเซลจะเป็นท่อฝั่งเดียวนะครับแล้วก็จะไม่ได้ยื่นออกมาขนาดนี้ ตัวนี้จะยื่นเป็นท่อคู่ออกมา แล้วก็กันชนหลังก็เปลี่ยนเป็น Hamer เช่นเดียวกันนะครับเป็น Hamer นะแล้วก็มีไฟ แอล อี ดี มาให้ สองจุดสอง ฝั่งนะฮะแล้วก็ติดที่ครอบไฟท้ายเข้าไปนะครับโลโก้ Ford ขนาดใหญ่ที่มาตัวพร้อมกับตัวกระจกมองด้านหลังนะฮะแล้วก็มีเซ็นเซอร์ หก จุดอย่างที่กล่าวไปก็ยังอยู่จุดเดิมนะติดตั้งอยู่เพราะว่ามันเป็นบันไดแบบตรงรุ่นนะครับ ฝาท้ายเนี่ยเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงแน่นอนนะครับ ก็เป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะ ก็ยกมือเดียวได้นะครับ ด้านในก็จะมีตัว power outlet นะครับ แล้วก็ตัวปลั๊กเสียบไฟมาให้ สอง จุด เช่นเคยนะกำลังไฟนะ สิบสอง โวลต์นะครับ ก็มีที่ปิดอย่างดีนะครับ แน่นหนาป้องกันนี่ก็ roller shutter นี่ติดตั้งเพิ่มมานะครับสำหรับตัวนี้เป็น roller shutter ของ Hamer นะฮะ ก็เป็น roller shutter แบบไฟฟ้านั่นเองนะครับ ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี นะฮะ ติดครอบไฟท้ายมาให้ด้วยเป็นสีดำด้านนะครับ มาพร้อมกับตัว Blind Spot ด้านหลังตรงนี้นะครับ ไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี เป็นรูปตัว E เลยนะ ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นไฟถอยไฟเลี้ยวนะครับ Full แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาแวะมาดูข้างในนะนะสำหรับตัว Raptor นะ สังเกตนะครับ ตรงสครับด้านข้างก็เป็นพิเศษของเขาเลยนะครับ Ford Performance นะแล้วการตกแต่งด้านในเนี่ยจะเป็นลักษณะของโฟมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ขอบประตูเนี่ยมันจะไม่เหมือนตัวบุหนังของพวก Wildtrak หรือ Stormtrak นะ มันจะเป็นลักษณะของโฟมเหมือนคล้ายๆฟองน้ำนะครับ ตรงแผงขอบประตูแล้วก็แผงแดชบอร์ดนะครับ การตกแต่งของ Raptor เนี่ยข้างในมันจะเป็นลักษณะของคลิป stitching สีแดงนะครับพวงมาลัยมีตัวอักษร Raptor มาให้ด้วย แล้วก็มีการเพิ่มตัว Paddle Shift นะครับบริเวณตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะฮะมีการเพิ่ม Paddle Shift มาให้ด้วยสำหรับการบวกลบเกียร์ที่พวงมาลัยเลยก็เรียกว่าก็จะทำให้การขับขี่นะมันมีความสนุกสนานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปิดข้างในรถให้ดูก่อนนะฮะนะก็ข้างใน Raptor นะครับก็หน้าจอนะครับแน่นอนครับหน้าจอหน้าปัดเนี่ยขนาด สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วนะครับนะครับแล้วก็หน้าจอกลางก็ขนาด สิบสอง นิ้ว เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบบ Sync โฟร์ เอ เนาะแล้วก็เชื่อมต่อแอปพลิเคชันแบบไร้สาย Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ แล้วก็แท่นชาร์จ wireless แล้วก็มาพร้อมกับตัวเกียร์ไฟฟ้า สิบ Speed e-shifter นั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้พิเศษนะตัวฟังก์ชันการควบคุมการขับขี่เนี่ยก็จะมี ทู เอช โฟร์ เอช โฟร์ Low แล้วมี โฟร์ เอ ด้วยเรียกว่าเป็นโหมดขับสี่แบบออโต้นะ ถ้าเราเปิดไว้ก็มันจะมีเซ็นเซอร์จับในเรื่องของถนนนะในยามฝนตกอะไรเงี้ยรถจะปรับการขับขี่ให้ได้ตามสภาพอากาศหรือสภาพถนนเลยนะครับ อย่างปุ่มฝั่งนี้ก็จะเป็นปุ่มในการเปิดโหมดออฟโรดนะครับ เวลาที่เราเปิดก็มีการโชว์กล้องด้านหน้านะครับ แล้วก็องศาตัวล้อตัวรถนะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มนะครับของการถอยจอดอัจฉริยะนะครับ แล้วก็มีปุ่มของตัวเปิดตัว start stop นะครับ แล้วก็ตัว traction control นะครับ กันล้อหมุนฟรีนะครับ แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้ามาให้นะครับ ส่วนจุดสำคัญนะของ Ford Raptor เนี่ย คือปกติรุ่นอื่นๆนะครับ ที่ไม่ใช่ Raptor เนี่ย โหมดการขับขี่เนี่ยมันจะมีอยู่แค่ หก โหมดนะครับ ซึ่งพอเป็น Raptor แล้วเนี่ย มันจะมี หนึ่ง โหมดนะที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งมันเป็นโหมดบาฮานะครับ ซึ่งโหมดบาฮาใน Raptor เนี่ยมันจะทำ มันจะมีความสามารถคือถ้าให้พูดให้เข้าใจง่ายๆนะมันเหมือนแรลลี่ดาก้าฮะเหมือนขับบนทะเลทรายหรือขับบนทางที่มันมีการกระโดดมีลูกเนินทางลูกรังขรุขระเนี่ยมันจะมีความสามารถในการผ่านถนนแบบนี้ไปได้ในความเร็วที่สูงๆนะขับ ร้อยยี่ ร้อยสาม กับกับทางที่เป็นเนินกระโดดนะครับเป็นทรายเนี่ยคือ Raptor เนี่ยผ่านอุปสรรคไปได้เลยนะครับด้วยโช้คอัพ แบบระดับโลกของเขานั่นเองนะครับเป็นโช้คอัพของ Fox นะครับขนาด สองจุดห้า นะครับก็มีความพิเศษมากก็ ก็ถือเป็นรถที่ The King เลยนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะที่สนใจอยากจะได้รถแรงๆสักหนึ่งคันนะครับเอาไว้ประดับบารมีท่านเอาไว้ นะครับก็จอดคือแน่นอนครับลูกค้าส่วนใหญ่ที่ถอย Raptor ไม่ใช่รถคันแรกแน่ๆนะครับก็จะต้องมีรถยุโรปเบนซ์ บี เอ็ม มีอยู่ที่บ้านแน่ๆแล้วก็อยากได้กระบะสักหนึ่งคันที่ไม่มีความโหดหน่อยก็ Raptor คือหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดนะครับก็ยังไงก็จะสนใจก็จะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง สอง ห้า หก หก สาม ห้า นะทัก inbox มาที่เพจ Facebook พลฟอร์ดได้นะครับแล้วก็ก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Channel YouTube ของ Car Story ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ